One News ตรงไปตรงมา
จริงแล้วยังมีอีกหลายขั้นตอนนะครับเดี๋ยวมาดูกันแล้วกันนะครับที่สปช.สภาปฏิรูปแห่งชาตินะครับได้เปิดอภิปรายเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญร่างแรกของคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ7 วัน 7 คืนนะครับ 20-26 เมษายนเสร็จสิ้นไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับนี่เป็นเพียงหนึ่งในโรดแมปของการร่างรัฐธรรมนูญ319 วันเท่านั้นนะครับขั้นตอนจากนี้ไปนะครับสภาปฏิรูปแห่งชาติซึ่งรัฐธรรมนูญชั่วคราว 2557 กำหนดไว้หมดนะครับว่าจะต้องทำหน้าที่เริ่มตั้งแต่ตั้งกรรมาธิการยกร่างไปแล้วเดี๋ยวจะต้องไปรอสุดท้ายลงมติรับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญด้วยหลังจากเสร็จเมื่อวานนี้แล้วตอนนี้นะครับเข้าสู่ขั้นตอน30 วันนะฮะนับตั้งแต่มีการอภิปรายเสนอแนะเสร็จอภิปรายเสนอแนะเป็นการให้ความเห็นทางวาจานะครับแต่30 วันนับจากนี้นะฮะก็คือในช่วงเวลา27 เมษายนนะครับไปถึง กลางเดือนพฤษภาคมทั้งสปช.แล้วก็คณะรัฐมนตรีหรือครม.ด้วยแล้วก็คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ด้วย จะต้องส่งคำยื่นขอแก้ไขเปลี่ยนแปลงปรับปรุงร่างรัฐธรรมนูญไปยังกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเป็นลายลักษณ์อักษรต้องส่งเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับหลังครบกำหนดแล้วหลังจากนั้นเมื่อกรรมาธิการยกร่างได้รับ ข้อที่ส่งมาแล้วก็ต้องไปพิจารณาคำขอในการแก้ไขปรับปรุงของทั้งสปช.ครม.และคสช.มีเวลา60 วันครับ60 วันก็จะไปถึงประมาณช่วง กลางเดือนกรกฎาคมประมาณ23 กรกฎาคม เมื่อทำการพิจารณาปรับเปลี่ยนปรับปรุงแก้ไขอะไรเรียบร้อยแล้วหรือจะไม่ปรับก็ได้นะครับเป็นสิทธิ์กรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญก็จะต้อง ส่งร่าง รัฐธรรมนูญ ร่างที่แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะฮะเป็นร่างที่2ก็ประมาณช่วงวันที่ 9 กันยายน 2558 ไม่เกินนี้นะครับ ไปให้สภาปฏิรูปแห่งชาติทำการลงมติว่าจะรับหรือไม่รับถ้ารับ ประธานสปช.ก็นำขึ้นทูลเกล้าต่อไปแต่ถ้าสปช.ลงมติไม่เห็นด้วย ทั้งสปช.สภาปฏิรูปแห่งชาติแล้วก็กรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญก็ต้องยุบไปนะครับแล้วก็ไปเริ่มต้นกระบวนการใหม่ นี่ถ้าไม่มีปัจจัยอื่นมาเพิ่มเติมนะครับอย่างเช่นถ้าหัวหน้าคสช.จะให้ทำลงประชามติหรือว่าจะเลื่อนการเลือกตั้งออกไปอีกนะครับ นี่ก็เป็นขั้นตอนโรดแมปทั้งหมดนะครับส่วนจะแก้ไขหรือไม่อย่างไร อาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณประธานกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญยืนยันนะครับว่าพร้อมแก้ไขปรับปรุงให้ เพื่อที่จะทำให้รัฐธรรมนูญนี้เป็นฉบับที่ถาวรและก็ดีที่สุดของประเทศไทยครับ
มีข้อเสนอให้มีการแก้ไขทบทวนในหลายเรื่องอะค่ะ ตรงนี้จะใช้เกณฑ์อะไรในการพิจารณาว่าจะแก้หรือ
ก็ต้องมานั่งพูดกันด้วยเหตุผล ท้ายที่สุดเราก็ต้องเชิญผู้ขอแก้ไขเพิ่มเติมนะฮะซึ่งก็จะมี8คำขอเนี่ยไปแสดงเหตุผลของท่านอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เอามาพิจารณาทุกมาตราที่เขาจะขอแก้ไข
อาจารย์คะมีสปชหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าการที่กรรมาธิการยกร่างลุกขึ้นชี้แจงรายประเด็นขนาดนี้แสดงว่าจะไม่มีการแก้ไขตามข้อเสนอ
ไม่ละครับก็ชี้แจงเพื่อความเข้าใจว่าที่เขียนมานั้นเป็นอย่างไร คือถ้าไม่ชี้แจงเลยเนี่ยคนก็จะไม่เข้าใจ ว่าทำไมถึงเขียนอย่างนั้น ชาวบ้านที่บ้านก็จะได้เข้าใจได้ แต่ชี้แจงแล้วก็ไม่ได้แปลว่าจะปรับปรุงไม่ได้ ชี้แจงเพื่อให้เห็นว่ากรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนั้น ใช้หลักวิชา ดูความเป็นไปของโลกดูลักษณะเฉพาะของบ้านเมืองไทย ไม่ได้เอา ตัวเองเป็นตัวตั้ง
ก็ต้องรอดูตามโรดแมปกันต่อนะครับว่าจะมีปัจจัยอะไรเข้ามาเพิ่มเติมด้วยหรือเปล่านะฮะ
ครับ
One News ตรงไปตรงมา